สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตอนของซีรีส์ Make Up Like a Pro นั่นเองนะคะ คือแต่งหน้ายังไงให้เหมือนมือโปรภายใน สาม นาที ตอนที่แล้วนะคะเจนก็สอนเขียนอายไลเนอร์ให้เหมือนมือโปรนะคะ วันนี้นะคะเจนจะมาสอนวิธีการติดสติ๊กเกอร์ตาสองชั้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นปัญหาโลกแตกของสาวไทยนะคะ ที่จะเป็นตาหลบในตาตีบ้าง ตาแบบเจนบ้างนะคะ เวลาเรากรีดอายไลเนอร์เนี่ยบางทีก็ไม่เห็นอายไลเนอร์ของเรานะคะ เพราะว่าลืมตาขึ้นมาหายไปหมดเลยใช่ไหมคะนี่นะคะเจนก็เลยมีเทคนิคง่ายๆ วิธีการติดให้เป็นภายใน สาม นาทีเหมือนมือโปรเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนี่นะคะเจนก็จะใช้สติกเกอร์ของนี่เลย Hello Eye Tape นั่นเองนะคะ จะบอกว่าสติกเกอร์ติดตาสองชั้นเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อนะ มันจะมีแบบว่าเป็นกาวที่เราทาแล้วเราปล่อยให้แห้งแล้วค่อยติด หรือจะเป็นสติกเกอร์แบบใสที่เป็นด้านเดียวหรือว่าเป็นสติกเกอร์สองด้านนั่นเอง คือทุกอันเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียของมัน บางอันเนี่ยติดแล้วมองเห็นชัด แต่อยู่ทน บางอันเนี่ยติดไม่ทน แต่ไม่เห็นชัดเลยไม่เห็นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะจะบอกว่ามันมีอีกอันนึงนะคะ คือแบบตะข่ายแบบนี้เลยนะคะ คือแบบตะข่ายเนี่ยมันจะติดทนมากและมันจะมองไม่เห็นด้วย Hello Eye Tape นะคะ จะมี เอ็ม แอล นะคะ แต่วันนี้เจนว่าเจนจะใช้นี่ดีกว่าใช้เป็น M นะคะ เพราะว่าคิดว่า L คงไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเนื้อที่ตาเจนน้อยมากนะคะ ถ้าเกิดติด L เข้าไปนี่คงแบบเต็มเลยถึงคิ้วได้นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกให้เหมาะกับขนาดดวงตาของเราด้วยนะคะ เขาก็จะมีของมาให้ทั้งหมดนะคะ สาม ชิ้นด้วยกัน ก็จะมีตะข่ายนะคะ แล้วก็มีแหนบให้ตรงนี้ แล้วก็มีตัวกาวนะคะ คือเจนจะบอกว่าตะข่ายแบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนสติกเกอร์แบบอื่นๆเนาะ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีกาวติดมาเรียบร้อยแล้ว และไอ้กาวพวกนั้นอ่ะ มันจะอยู่ไม่ทน มันจะมีคุณภาพไม่เท่ากับการทากาวลงไปเอง เจนเลยคิดว่าไอ้แบบเนี้ยมันติดทนมากกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเจนขอแนะนำสาวๆให้ใช้ cleansing นะคะ เพื่อทำความสะอาดรอบดวงตาให้ไม่มีฝุ่น ไม่มีเครื่องสำอางที่ติด เพราะว่าบางทีมันจะทำให้กาวเนี่ยติดไม่ทนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเจนจะแกะสติกเกอร์ตะข่ายนะคะ ออกมาแล้วก็แปะบริเวณหลังฝ่ามือของเราค่ะ จะเอากาวออกมาแล้วก็ทาให้ทั่วตะข่ายเลยค่ะ ทาอย่าเยอะมากนะคะ แต่ขอให้ทั่วทั่วพอ จะรอประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีเพื่อให้กาวมันเซ็ตตัวค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ เวลากาวมันยังเปียกๆอยู่เนี่ยมันจะติดยากนะคะ ถ้าเกิดกาวแห้งนิดนึงเนี่ยเวลามันเหนบๆเนี่ยมันจะทำให้ติดง่ายขึ้นค่ะเจนจะจับตรงกึ่งกลางของสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มาติดตรงกลางของเปลือกตาของเราค่ะ จริงแล้วมันก็เหมือนการติดขนตาปลอมเนาะ เพราะว่าเราต้องกะไว้ก่อนว่าตรงกลางของดวงตาเราอยู่ตรงไหน เพื่อที่หางกับปลายเนี่ยจะถูก เพราะบางทีเนี่ยเราจับมาแปะตรงหาง แล้วก็มันไม่เหลือพอที่จะแปะตรงหัวใช่ไหมคะ เราเลยควรจะกะตั้งแต่ตรงกลางเพื่อให้หัวกับหางเราเท่ากันค่ะระยะการติดนะคะเจนอยากจะแนะนำให้ติดเหนือร่องของชั้นตาของเรานิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าบางทีเนี่ยเราติดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะดูหลอกตานะ และถ้าเราติดต่ำเกินไปเนี่ยบางทีมันก็จะไปเกะกะขนตาของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเจนเลยแนะนำให้ติดเหนือของจริงนิดเดียวเท่านั้น เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นธรรมชาติค่ะสำหรับสาวๆคนไหนที่ไม่มีชั้นตาเลยนะคะ เจนอยากจะแนะนำให้ใช้แหนบนี่แหละ มากะระยะว่าเราควรติดสติกเกอร์ตรงไหนนะคะ ค่อยๆจับ ค่อยๆลองว่าเอ๊ะถ้าลึกประมาณนี้สูงประมาณนี้ต่ำประมาณนี้เนี่ยพอดีกับรูปตาเราหรือเปล่า ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมว่าการติดสติกเกอร์แบบตะข่ายเนี่ย มันเนียนมาก เนียนกว่าการติดสติ๊กเกอร์แบบใสอีกนะคะ ก็เลยจะแนะนำว่าลองมาใช้ตะข่ายดูถึงมันอาจจะยากนิดหน่อยในการทากาวอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ก็คุ้มค่ากับการเสียเวลานะ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ใครที่ยังไม่เคย subscribe ช่องเจนก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครอยากให้เจนมาสอนแต่งหน้าแบบมือโปรภายใน สาม นาทีอีกเนี่ย ทิ้งหัวข้อลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าอยากให้เป็นหัวข้อแบบไหนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย